ค่ะเบรกที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ตอนนี้นั้นก็มีกิจกรรมดีๆจากผู้สนับสนุนมาฝากกันค่ะ บริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดมหาชนนะคะ บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายเดียวที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันกอล์ฟนานาชาติ The Royal Trophy Golf สองพันสิบเอ็ด จัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศลครั้งยิ่งใหญ่โครงการ Home on Green The Royal Trophy Golf Charity สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งการแข่งขันเป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะ มอบรายได้ให้กับสององค์กรสาธารณกุศลก็คือมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก แล้วก็มูลนิธิธงชัยใจดีค่ะ ก็เป็นกิจกรรมครั้งสำคัญนะคะ เพื่อสังคมนะคะทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน แล้วก็ยังได้รับรางวัลใหญ่ Hole in One ถึงสองรางวัล ก็คือบ้านเดี่ยวโครงการ Home on Green ธัญธานี มูลค่ารวม ห้า ล้านบาท แล้วก็รถยนต์ Toyota Prius Hybrid นะคะ ซึ่งงานนี้ก็จะมีขึ้นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยคุณสมนึกตันทเทิดธรรมรองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี Housing ขอเชิญชวนร่วมสนับสนุนกิจกรรมกอล์ฟครั้งนี้นะคะ ติดต่อไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ สี่ สอง ห้า ถึง สี่ สอง หก ค่ะ ค่ะอาจารย์แอนคะก็เป็นกิจกรรมจากผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องเชิญชวนให้ไปกันเยอะๆค่ะ
จะบอกเบอร์โทรศัพท์อีกทีไหมคะ
เร็วไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ถึง เจ็ด ค่ะ ต่อ สี่ สอง ห้า ถึง สี่ สอง หก ค่ะ
ค่ะคน
ก็สนุกแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
คนแก่จดไม่ทันนะ อันนี้ไม่มีใครยอมรับว่าแก่จดทันกันทุกคนนะคะ
เรา
เรา
ค้างกันไว้ถึง
ค่ะกลับมาที่สามก๊กนะคะ
ค่ะเรื่องสามก๊ก
โฮจินตายแล้ว
ค่ะ
ขันทีทั้งสิบก็ถูกประหาร หองจูเปียนหองจูเหียบพระราชบุตรเสด็จหนีไปนอกเมืองนะคะ พอเหตุการณ์สงบลง ที่เราค้างเอาไว้ก็คือตังโต๊ะแหละนะตัวละครสำคัญนะคะ ตอนนั้นบรรดาขุนนางก็มีอ้วนเสี้ยวเป็นต้น เชิญเสด็จหองจูเปียนกับหองจูเหียบเสด็จเข้ากรุง ตังโต๊ะรู้ข่าวจึงยกทัพไปขวางหน้า อ้วนเสี้ยวร้องถามว่าทัพผู้ใดยกมา ตังโต๊ะขับม้าขึ้นหน้าทหารแซงตะโกนไปว่าพระราชบุตรอยู่ไหนมาในขบวนหรือเปล่า แต่ตังโต๊ะนั้นนะเป็นคนนอกด่านนะคะ ก็เป็นคนหยาบแหละ ตอนนั้นหองจูเปียนผู้เป็นกษัตริย์ตกพระทัยนิ่งเงียบอยู่ หองจูเหียบคุมสติไว้ร้องถามว่า ทัพผู้ใดมาถามหาพระราชบุตร ตังโต๊ะบอกว่าข้าพเจ้าชื่อตังโต๊ะเป็นเจ้าเมืองซีหลง หองจูเหียบจึงว่าท่านมานี้จะเป็นขบฏหรือจะประสงค์สิ่งใด ตังโต๊ะตอบว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นขบฏจะมารับเสด็จ หองจูเหียบจึงว่าอ้าวจะมารับเสด็จแล้วไฉนจึงไม่ลงจากม้าล่ะ ตังโต๊ะได้ฟังก็สะดุ้งรีบลงจากหลังม้าเข้าไปกราบถวายบังคม หองจูเหียบก็แซงชมเชยว่าท่านไม่เสียแรงเป็นขุนนางผู้ใหญ่ใจสัตย์ซื่อคำต้นกับคำปลายต้องกัน ตังโต๊ะชอบค่ะนะชอบอะไรที่ตรงๆสังเกตกิริยาพาทีของหองจูเหียบแล้วคิดในใจว่าอืมอายุอย่างน้อย ก็มีสติปัญญาพูดจาหลักแหลม กูจะคิดอ่านเอาไว้ในเงื้อมือ ส่วนฮอง chuntien นั้นเป็นพวกโฮจินเลี้ยงไว้จะเป็นภัยในภายหน้า ก็คือคิดการใหญ่นับแต่บัดนั้นน่ะนะคะกูจะให้หองจูเหียบเป็นกษัตริย์ในพระนครโลกเอียงถอดหอง chuntien ออกหองจูเหียบคงจะยินดีและยอมอยู่ในอำนาจ นับแต่นั้นมาตังโต๊ะก็คุมทหารเข้ามาเที่ยวเล่นภายในกำแพงเมืองโลกเอียงอยู่เนืองๆโลกเอียงก็คือโลหยางนะคะส่วนกองทัพของตังโต๊ะคงตั้งมั่นตรึงอยู่ตามที่เดิมนะคือคุมตังโต๊ะเข้ามากองทหารก็อยู่อย่างนั้นน่ะยิ่งวันอำนาจบ้านเมืองก็ตกแก่ตังโต๊ะมากขึ้นบรรดาสมัครพรรคพวกของอ้วนเซี่ยวเห็นจะเสียทีแก่ตังโต๊ะจึงปรึกษากับอ้วนเซี่ยวว่า นานไปตังโต๊ะเห็นจะทำการแย่งอำนาจเป็นแท้เราต้องล้างผลาญมันก่อน อ้วนเซี่ยวบอกว่าตอนนี้บ้านเมืองเพิ่งสงบ ถ้าเราจะทำการอย่างนั้นทันทีเนี่ยประชาราษฎร์จะเดือดร้อน ฝ่ายตังโต๊ะก็เร่งเกลี้ยกล่อมนายทหารทั้งปวงซึ่งอยู่กับโฮจินแต่ดั้งเดิมนั้นเข้าไว้เป็นสมัครพรรคพวก วันหนึ่งจึงให้แต่งโต๊ะแต่งโต๊ะก็เหมือนเลี้ยงโต๊ะจีนนะนะคะที่พระราชอุทยานอุนเบ้งหุยเชิญขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยมากินเลี้ยง ขุนนางทั้งปวงก็เกรงคือตังโต๊ะมีอำนาจทหารแล้วก็คงจะมีอำนาจในตัวนะคะคือเสียงดังเอาแต่ใจนะไม่ยอมใคร นะคือแววตากล้าแข็งตาจิกคนนะอย่างนั้นนะนะคะ ก็พากันที่พวกพวกขุนนางก็พากันไปที่สวนดอกไม้ พอตังโต๊ะเห็นปั๊บความอยากของตัวเองนะคะมันก็เป็นบุญคุณตรงนี้แหละค่ะเป็นคุณแก่ตัวตรงเนี้ย เพราะถือกระบี่ออกมาง่ายๆเลยร้องห้ามว่าท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งเสพสุรา เรามาปรึกษาราชการสักข้อหนึ่งก่อนขุนนางก็ตกใจ นะตังโต๊ะก็บอกว่าวันนี้ทุกวันนี้หอง chuntien ได้เสวยราชสมบัติแต่ไม่มีสง่าราศีไม่มีกิริยาพาทีให้ขุนนางและประชาชนเคารพนับถือ ส่วนหองจูเหียบนั้นมีสติปัญญาความรู้ความสามารถดี ข้าพเจ้าประสงค์จะให้หอง chuntien สละราชสมบัติเสียแล้วให้หองจูเหียบเสวยราชเพื่อความร่มเย็นผาสุกของแผ่นดิน ทั้งทั้งปวงจะเห็นเป็นประการใด คือถ้อยคำก็หยาบเหมือนตัวนั่นแหละค่ะขุนนางก็ตกตะลึง ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็น มีแต่ เต็งหวนขออภัยค่ะเต็งหวนนะเจ้าเมืองเต็งจิ๋วคนเดียวลุกขึ้นยืนร้องว่ากับตังโต๊ะว่า ท่านเป็นแต่ขุนนางบ้านนอกไฉนทำองอาจจะถอดพระเจ้าแผ่นดินอันหอง chuntien นั้นเป็นพระราชบุตรเอก และไม่ได้มีความผิดสิ่งใดท่านคิดอ่านทั้งนี้จะเป็นกบฏหรือ ตังโต๊ะก็โกรธตวาดกูปรึกษาราชการที่ดีสิกลับมาว่ากูเป็นกบฏกูจะเอาชีวิตมึงแต่บัดนี้แล้วก็ชักกระบี่ออกฆ่าเต็งหวนตาย ถึงถึงได้อ่านผิดนะ <laughs> ตายทันที คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะขัดขวางบุคคลที่มีความหยาบหรือมีพละกำลังมหาศาลแบบนี้นะคะ ตนต้องมีกำลังมากกว่า จะอาศัยความซื่อสัตย์หรือความเป็นขุนนางหรือตำแหน่งอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะคะ ขณะนั้น นะลี่อยู่ ปรึกที่ปรึกษาของตังโตะนะเห็นนายทหารองครักษ์คนหนึ่งยืนคุมเชิงอยู่ข้างหลังเต็งหวน นะก็รูปร่างสูงใหญ่มือถือทวนท่วงทีเข้มแข็ง
ก็คือกวนอูนั่นเองใช่ไหมออลิโป
ลิโป้ลิโป้นะคะซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเต็งหวนเนี่ย ถ้าจะขวางใครได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เหนือกว่ามันไม่ใช่แค่ตำแหน่งหรืออะไรอย่างเดียวนะคะ
อืม
เต็งหวนที่กล้าที่จะพูดขึ้นมาได้ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีลิโป้อยู่ข้างหลัง
อ๋อค่ะ
นี่อยู่ก็รีบห้ามนะว่าท่าทางลักษณะสูงใหญ่ถือทวนเนี่ยคงไม่ธรรมดา เขาบอกว่าวันนี้นะเชิญขุนนางทั้งปวงมา อ่า คือเราก็แบบกินโต๊ะหาความสุขสำราญ หาควรวิวาทฆ่าฟันกันไม่งดเรื่องนี้ไว้ก่อนค่อยไปปรึกษากันในศาลาลูกขุนวันหลังดีกว่า ขุนนางก็ห้ามเต็งหวนเต็งหวนกลับที่พักพร้อมด้วยทหารองครักษ์ เต็งหวนนี่จำชื่อไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ในทหารองครักษ์ของเต็งหวนผู้นั้นมีชื่อว่าลิโป้ ครั้นต่างโตเห็นเต็งหวนกลับไปแล้วก็พูดกับขุนนางอีกว่าที่ข้าพเจ้าปรึกษาตะกี้เนี่ยท่านว่าผิดหรือถูกโลติสประธานองคมนตรีลุกขึ้นตอบว่าข้อปรึกษานั้นผิดนักเต็งหวนพูดถูกแล้วตัวท่านเป็นขุนนางหัวเมืองมิได้แจ้งในกฎมณเฑียรบาลการสืบราชสมบัติจะมาถอดหอง chuntien นั้นไม่ชอบ เอาอีกต่างโตก็โกรธจะเอากระบี่ฟันอีก แค่เป็กนายทหารผู้ใหญ่ห้ามว่าโลติสเป็นขุนนางก็เก่าแก่เป็นที่เคารพนับถือของคนจำนวนมากซึ่งจะฆ่าเสียเห็นว่าราษฎรทั้งปวงจะกระทบกระเทือนใจ คือต่างโต้นี่ก็นึกจะฆ่านึกจะฆ่าเนี่ยนะคะ ก็ตอนหลังก็ก็เป็นคนผูกพยาบาท ในเวลานั้นอ้องอุ่นขุนนางผู้ใหญ่ก็บอกว่าวันนี้เป็นหน้าเหล้าหน้าข้าวอยู่ซึ่งจะปรึกษาซึ่งจะปรึกษาเรื่องสำคัญควรเลื่อนไปวันอื่นเถอะ ขุนนางทั้งปวงเห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยดี ก็กินไปตามแกนะนะพอได้จังหวะก็ลากลับ ฝ่ายลิโป้เมื่อไปส่งเต็งหวนถึงที่พักก็ทวน ถือทวนขี่ม้ากลับมาลาดตระเวนดูตังโต๊ะณพระราชอุทยาน พอรุ่งเช้าเต็งหวนกับลิโป้คุมทหารออกไปท้ารบ กับตังโต๊ะตังโต๊ะคุมทหารออกตั้งรับลิโป้ควบม้าลำทวนเข้ามาจะแทงตังโต๊ะตกใจกลัวลิโป้รีบหลบเข้ามาหลังทหาร เต็งหวนขับทหารหนุนไล่ฟันขึ้นไป ตังโต๊ะกับทหารก็แตกพ่ายแต่ต้องจัดตั้งค่ายใหม่รับไว้ เป็นที่น่าสังเกตนะตังโต๊ะนี่รบแพ้ตลอด นะแต่เป็นคนมีวาสนาเพราะตอนที่ออกปราบโจรโพกผ้าเหลืองก็ได้กวนอูเล่าปี่ตัวเตียวหุยมาช่วย ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันก็แพ้ลิโป้อีกนะคะ แต่ตังโต๊ะก็ปรึกษากับนายทหารทั้งปวงว่า ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นนักรบมามากยังไม่เห็นใครเข้มแข็งและห้าวหาญเหมือนลิโป้เลยทำอย่างไรจึงจะเกลี้ยกล่อมเอามาเป็นพวกได้ ลิซกก็รับอาสา ตังโต๊ะมีวาสนา มีที่ปรึกษาดีนะคะลิซกบอกว่าแซ่เดียวกันเป็นเพื่อนกันมาก่อน ตังโต๊ะจึงจัดทองคำนะพันตำลึงกับพลอยสิบยอดเข็มขัดประดับยกสายหนึ่งกับม้าชื่อเซ็กเทาให้ลิซกเอาไปให้ลิโป้ นะคนที่รบเก่งนะก็ต้องชอบม้าแหละนะคะนอกนั้นก็ทรัพย์สินเงินทองต้องมีไว้ ลิโป้มีความโลภรับสินบนเพราะว่าลิซกพูดเองว่าลิโป้ซื้อได้ จากนั้นก็รวบรัดง่ายๆไปตัดศีรษะเต็งงวนผู้เป็นนายหิ้วมากำนันกับตังโต๊ะ ตังโต๊ะก็มีความดีใจเดินออกมารับลิโป้แล้วก็แซงคุกเข่าลงคำนับพลางว่าตัวข้าพเจ้านี้อุปมาเหมือนทำนาตกกล้าแล้วฝนแล้งกล้านั้นใบแดงไปซึ่งท่านมาหาข้าพเจ้าก็เหมือนฝนตกลงหาใหญ่น้ำท่วมเลี้ยงต้นกล้าชุ่มชื้น ใบก็เขียวสดขึ้นมา ลิโป้ก็ตกใจก็เข้าไปอุ้มตังโต๊ะขึ้นนั่งบนเก้าอี้แล้วก้มลงกราบ พลางบอกว่าข้าพเจ้ามีใจภักดีจึงขอมาทำราชการด้วยท่าน เมื่อที่ท่านมีใจเมตตาก็จะขอนับถือเป็นบิดาจนกว่าจะสิ้นชีวิตจริงๆแล้วลิโป้ก็นับถือเต็งหวนเป็นบิดาอันนี้เป็นบิดาคนที่สอง นะฮะตอนหลังเตียวหุยด่าว่าไอ้ลูกสามพ่อ
ค่ะ
นี่เราไปล่วงหน้านะคะ ก็ต่างโต๊ะได้ฟังก็ยินดีก็เอาเสื้ออย่างดีกับเกราะทองคำมากำนันกับลิโป้ แล้วก็แต่งตั้งเป็นนายทหารองครักษ์รับใช้อยู่ใกล้ชิด ความหยาบของต่างโต๊ะคิดว่าลิโป้ฆ่าเต็งงวนได้ ก็น่าจะฆ่าตัวเองได้เหมือนกันแต่ความทะนงตนมีมากกว่าก็ไม่ได้มองถึงข้อนี้นะคะ นับตั้งแต่ต่างโต๊ะได้ลิโป้มาไว้เป็นกำลัง คิดอ่านสิ่งใดก็สะดวกลุล่วง คือคนมีวาสนาหนึ่ง มีที่ปรึกษาดีหนึ่งมีขุนพลนักรบมีมือซ้ายมือขวาพร้อมหน้า ก็สามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้มันก็เป็นหลักบริหารอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณก็หมดลงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ค้างกันไว้ถึงเรื่อง เอ่อต่างโต๊ะก็ได้ลิโป้มาเป็นหานองครักษ์ถือว่ามันเป็นลูกบุญธรรมแหละซึ่งเข้าใจว่าพรุ่งนี้ก็คงจะถึงตอนที่เอ่อท่านผู้ฟังหลายท่านรอคอยแล้วก็อยากจะฟังกันแล้วค่ะ รวมถึงในเบรกแรกก็จะเป็นนิทานชาดกนะคะ ที่อาจารย์แอนกำลังจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์